สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับวันนี้ Oaker ก็จะมาอัปเดตข่าวสารประจำวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นะครับ มากันวันวาเลนไทน์เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็แน่นอนครับวันนี้ Oaker ก็มีเรื่องราวหลายเรื่องราวจะมาอัปเดตให้เพื่อนได้รับชมรับฟังกันนะครับ เรื่องใหญ่ๆหนักๆเลยก็คือเรื่องของ VNL ครับในปี สองพันยี่สิบห้า และปี สองพันยี่สิบหก ครับก็มีการเพิ่มกติกาเปลี่ยนกติกาอะไรกันหลายอย่างเลยทีเดียว ซึ่งวันนี้ Oaker จะมาชี้แจงรายละเอียดให้เพื่อนได้รับชมรับฟังนะครับและคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามครับหลังจากที่มีข่าวว่า VNL เนี่ยจะมีการปรับกฎปรับทีมตกชั้นอะไรแบบนี้ พวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยว Oaker วันนี้จัดหนักจัดเต็มให้นะครับ รวมถึง preview ก่อนเกมครับ จี เอส Caltex วันนี้เจอกับไพพาร์ทของโมเมจะเป็นอย่างไรวันนี้ Oaker จัดหนักจัดเต็มให้นะครับ และเพื่อไม่การเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เราไปเริ่มที่เรื่องแรกเลยครับ นั่นคือเรื่องของ VNL ครับ แน่นอนครับว่ามีการปรับเปลี่ยนพอสมควรนะครับ เดี๋ยว Oaker จะไล่ไทม์ไลน์ไปในแต่ละปีก็แล้วกันนะครับ เพื่อความเข้าใจง่ายเนาะ เอามาเริ่มกันที่ VNL สองพันยี่สิบสี่ นั่นคือปีนี้กันเลยครับ คิดง่ายๆเพื่อนๆ ปีนี้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ไม่มีทีมตกชั้นนะ อ่า ปีนี้ปกติเนี่ยจะมีทีม challenge ตกชั้น แต่ว่าปีนี้ไม่มีทีมตกชั้นนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เมื่อจบปีนี้ไปครับ เป็นปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ VNL เนี่ยจะเพิ่มเป็น สิบแปด ทีมครับ จาก สิบหก ทีมเพิ่มเป็น สิบแปด นะครับ โดยการหาแชมป์ของ เอฟ ไอ วี บี Challenger Cup เนี่ยมา หนึ่ง ทีมนะครับ แล้วก็เลือกทีมที่มีอันดับโลกสูงสุดเข้ามาอีก หนึ่ง ทีมนะครับ รวมกับ สิบหก เดิมก็จะกลายเป็น สิบแปด ในปี สองพันยี่สิบห้า ครับ อ่า ก็จะเพิ่มเป็น สิบแปด ทีมนะครับ และในปี สองพันยี่สิบห้า ครับ จะมีการตกชั้น หนึ่ง ทีมครับ ซึ่งการตกชั้นในอันนี้เนี่ยไม่เกี่ยวเลยครับว่าใครจะเป็นทีมหลักใครจะเป็นทีม challenge คือตอนนี้ไม่สนแล้วครับ ใครก็สามารถตกชั้นได้นะครับ ซึ่งก็จะตกชั้น หนึ่ง ทีมนะครับ แล้วก็เอาทีมที่มีอันดับ เอฟ ไอ วี บี ที่ดีที่สุดนะครับ ขึ้นมาแทนทีมที่ตกชั้นไปนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับ ซึ่งแน่นอนครับกฎเนี้ยก็สร้างแรงกระเพื่อมให้กับหลายประเทศนะ โอ๊กมองว่าประเทศที่อาจจะคาบลูกคาบดอกหน่อยอย่างเกาหลีแบบนี้โอ๊กว่าพวกเขาก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะครับ ที่ปี สองพันยี่สิบห้า อาจจะได้อันดับสุดท้ายและอาจจะตกชั้นปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยอาจจะไม่ได้เล่นก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ และแน่นอนครับ แรงกระเพื่อมนี้ครับ ถูกส่งไปยังเวียดนามครับ แหม พวกเขาก็มีความคิดเห็น เรียกว่า ก็แอบเซ็งๆนิดๆนะที่เกาหลีได้เล่นอีกสองปีนะครับ พวกเขาก็อาจจะมีความแบบว่าคิดว่าพวกเขาเนี่ยดีกว่าเกาหลี เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาก็ชนะเกาหลีมาเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในรายการชิงแชมป์เอเชีย ไม่ว่าจะเป็นในรายการอะไรต่างๆแบบเนี้ย พวกเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยพวกเขาอาจจะเหมาะสมมากกว่าหรือเปล่า แล้วก็เฮ้ยแอบเป็นห่วงทีมชาติไทยด้วยนะ กลัวทีมชาติไทยจะตกชั้นนะ อ่ะ คอมเมนต์เวียดนามเป็นอย่างไร เดี๋ยวเกอร์จัดหนักจัดเต็มให้นะครับคอมเมนต์แรกครับ เขาบอกว่าเกาหลีต้องไม่มีความสุขอ่ะด้วยการเปลี่ยนกฎแบบนี้นะครับ เกาหลีก็มีโอกาสตกชั้นนะ พูดกันตรงๆ เพราะว่าเกาหลีเนี่ยผลงาน VNL ที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ดีสักเท่าไหร่ แต่โอ๊คมองว่าเกาหลีพวกเขาก็ถ้าดูในลีกเนี่ย ตัวนักกีฬาของเขาก็แอบดีขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องมาดูกันว่าพวกเขาเนี่ยจะสามารถยืนระยะได้แค่ไหนแล้วกันนะครับสำหรับทีมชาติเกาหลีเนาะคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเวียดนามเนี่ยมีโอกาสชนะ Challenger ครับเป็นครั้งสุดท้ายเท่านั้นฤดูกาลต่อไปเนี่ยเขาจะตัดสินกันด้วยอันดับแน่นอนครับเวียดนามถ้าอยากไปเล่น VNL นะครับพวกเขาจะต้องเป็นแชมป์ Challenger ครับให้ได้นะครับในที่มีการแข่งขันเนี่ยพวกเขาจะต้องเป็นแชมป์ให้ได้เพราะว่าหลังจากนี้จะมีการจัดอันดับโลกอันดับโลกที่ดีที่สุดเนี่ยไปเล่นนะครับเพราะฉะนั้นว่าเวียดนาม อาจจะต้องเน้นใน Challenger ครับครั้งนี้เป็นพิเศษนะครับและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าสไตล์เกาหลียังไงก็ได้เล่นนะ feeling ประมาณนี้นะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าไม่ใช่แค่เกาหลีนะแต่ประเทศไทยเนี่ยยังคงต้องกังวลด้วยอันดับ สิบสี่ สิบห้า ของโลกเนี่ยก็ต้องกังวลเช่นเดียวกันฉันเชื่อว่าอาจจะมีการสอดแทรกจากทีมอื่นขึ้นมาได้อะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบนะครับเขาบอกว่าไทยพยายามยืนต่อต้านใน VNL แบบพวกเขาที่ไม่ต้องกลัวอะไรอยู่แล้วผลงานของพวกเขาเนี่ยก็ยอดเยี่ยมแต่เกาหลีเนี่ยฉันคิดว่าจะไม่รอดแล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับเขาบอกว่าฉันคิดว่าทีมชาติไทยน่าจะเอาอยู่นะพวกเขาแข็งแกร่งพอสมควรนะเนี่ยก็มีแฟนๆเวียดนามเนี่ยมาปกป้องทีมชาติไทยของเราด้วยนะครับบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องห่วงหรอกในเรื่องของการที่จะแบบตกชั้นอะไรแบบนี้ทีมชาติไทยแข็งแกร่งพอตัวโอ้ก็เชื่อว่าทีมชาติไทยไม่น่าจะตกชั้นนะในมุมของโอ๊กนะครับยิ่งถ้าปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยที่เขาตกชั้นได้ใช่ไหมแล้วมีการเพิ่มมาอีกสองทีมเนี่ยโอ๊กเชื่อว่าสองทีมที่เพิ่มเข้ามาว่าทีมชาติไทยเอาอยู่นะในมุมของโอ๊กนะครับโอ๊กว่ายังไงน่าจะสู้ได้อาจจะแบบว่าอาจจะไม่ได้ชนะขาดขนาดนั้นนะแต่โอ๊กเชื่อว่าทีมชาติไทยน่าจะเอาอยู่สำหรับสองทีมที่ขึ้นมาใหม่นะครับ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเกาหลีใต้เนี่ยต้องดีใจนะเพราะว่าพวกเขาได้เล่นอีกสองปีพวกเขาได้แข่งขันรายการนี้อย่างต่อเนื่อง และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าเวียดนามเนี่ยจะต้องทำให้ดีที่สุดพวกเราจะต้องไป VNL ให้ได้ feeling ประมาณนี้นะครับและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าน้องสาวเกาหลีพวกคุณเอาตั๋ว VNL ของฉันไป โอ้ตอนนี้ยกตัวเองเป็นพี่สาวเกาหลีแล้วนะเวียดนามโอ้โหสุดจริงอะ เออและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่า เอฟ ไอ วี บี เนี่ยควรจะจัด VNL ให้ทีม B ลงเล่นนะอ่าระบบคะแนนเนี่ยมันจะได้ใกล้เคียงกันหน่อยมี VNL A ไปแล้วเนี่ยมี VNL B ด้วยเพื่อระบบการตกชั้นอะไรแบบนี้มันจะได้เป็นอะไรที่ดูคู่คี่สูสีในเรื่องของการเก็บคะแนนเออโอก็แอบจริงๆโอก็แอบเห็นด้วยเล็กๆนะเพราะว่ามีทีม VNL ข้างบนแล้วเนี่ยสมมุติที่ไทยเล่นนะครับเป็น VNL A VNL B ก็ทีมเขาเรียกว่าทีมอย่างเวียดนามทีมอย่างอาร์เจนตินาทีมอย่างโคลัมเบียที่ไม่ได้เล่นโอ๊กว่าก็น่าสนใจพอสมควรนะเออก็เป็นอะไรที่เออก็น่าคิดแต่ว่าโอ๊กว่าในเรื่องของการเดินทางในเรื่องของงบประมาณอะไรแบบเนี้ยอาจจะต้องไปคิดดูอีกทีว่าเฮ้ยถ้าจัด VNL B แล้วเนี่ย มันจะ ได้ผลบวกหรือเปล่าในเรื่องของกำไรแล้วก็จะขาดทุนมากน้อยแค่ไหนอะไรแบบนี้ว่า VNL พวกเขาคิดแหละว่าแต่ว่ามันก็ต้องพิจารณาหลายด้านเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ งบประมาณในเรื่องของกำไรขาดทุนอะไรแบบเนี้ยเออเขาก็อาจจะต้องไปคิดแต่ถามโอ๊กว่า VNLB ดีไหมในมุมโอ๊กนะโอ๊กว่าก็น่าสนใจอาจจะไม่ต้องเยอะเท่าสิบแปดทีมก็ได้ VNLB อาจจะสักแปดทีมอะไรแบบเนี้ยโอ๊กว่าน่าสนใจนะโอ๊กว่าน่าสนใจพอสมควรครับ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเวียดนามปีนี้ยังทันก็ทันครับถ้าพวกคุณได้แชมป์ Challenger Cup เนี่ยทันแน่นอนเนาะ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าคาถาผู้พิทักษ์ของกิมจิและฮอตพอตของไทยหมดผล <laughs> ก็ไม่ได้ซีเรียสนะโอ๊กรู้สึกว่าทีมชาติไทยต่อให้ปี สองพันยี่สิบห้า มีตกชั้นหนึ่งทีมอ่ะ โอ๊กว่าทีมชาติไทยของเราไม่ตกอ่ะโอ๊กมั่นใจแบบนั้นนะ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าน้องสาวเกาหลีจะยังไงก็ช่างพวกเขาจะได้เล่น VNL ต่อไปอีกสองปีและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเวียดนามจะพยายามทำงานอย่างหนัก และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเกาหลีเนี่ยอาจจะกอดคอกันน้ำตาไหลก็ได้คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเกาหลีฉันจะต่อสู้เพื่อ VNL ของฉันอันนี้เวียดนามก็คือหลายคอมเมนต์เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาอยากจะไปแทนเกาหลีเหลือเกินนะเออและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่านักกีฬาเกาหลีต้องแข็งแกร่งมากกว่านี้ลีกเกาหลีเก่งมากนะแต่ฉันคิดว่าการเล่นทีมชาติพวกเขาต้องทำให้ดีกว่านี้ และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ต่างๆของแฟนเวียดนามที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆครับซึ่งก็ต้องบอกว่าหลักใหญ่ใจความพวกเขาเนี่ยก็พูดถึงนักกีฬาเกาหลีแหละคือเขาอยากจะไปเล่นแทนเกาหลีพูดง่ายๆก็คือที่เจอกันมาในชิงแชมป์เอเชียเออที่เจอกันมาในรายการต่างๆเนี่ยพวกเขาเอาชนะเกาหลีได้พวกเขาเลยมั่นใจว่าพวกเขาเนี่ยจะสามารถไปเล่น VNL แทนเกาหลีได้อย่างแน่นอนพวกเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเกาหลีได้เล่นอีกสองปีเลยแต่ขณะเวียดนามเนี่ยไม่ได้เล่นอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อาจจะมีพูดถึงไทยบ้างเล็กน้อยๆแบบกลัวทีมชาติไทย จะตกชั้นอะไรแบบนี้ซึ่งโอบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวครับทีมชาติไทยโอว่าเราอยู่รอดเราเล่น VNL ได้สบายๆอยู่แล้วยิ่งเพิ่มเป็นสิบแปดทีมนะโอบอกว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยเอาอยู่เอาอยู่แบบสบายๆเลยเพื่อนๆคือถ้าเขาปรับเหลือสิบสองทีมเนี่ยแล้วเอาหนึ่งทีมตกชั้นเนี่ยโอว่าทีมชาติไทยเนี่ยอาจเหนื่อยแต่พอมันเป็นสิบแปดทีมอ่ะโอว่าได้ โอ๊กว่าได้อยู่ทีมชาติไทยโอ๊กว่าไม่ตกชั้นง่ายๆอ่ะในมุมของโอ๊กนะครับน่าจะผ่านไปได้แบบไม่ยากเย็นนักนะครับเพื่อนๆและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับทีนี้เราไป preview ก่อนเกมกันเล็กๆก็แล้วกันนะครับวันนี้มีการเจอกันระหว่าง High Pass กับ จี เอส Caltech นะครับแน่นอนครับตารางคะแนนที่โอ๊กขึ้นให้เพื่อนๆนะครับทีม จี เอส Caltech เนี่ยต้องการแต้มเป็นอย่างมากเลยนะครับตอนนี้พวกเขามีอยู่สี่สิบห้าคะแนนและหนีเลสปาร์คเพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พวกเขาต้องเก็บชัยชนะให้ได้เพื่อหนีไปเป็นสี่สิบแปดถ้าชนะ สามศูนย์ หรือ สามหนึ่ง นะครับส่วนไฮพาร์ทวันนี้ครับพวกเราต้องเชียร์ให้หนักๆเชียร์ให้มากๆเลยครับเพราะว่าวันนี้นะครับถ้าเกิดไฮพาร์ทสามารถล้ม จี เอส Caltech ได้ เป็นผลดีโดยตรงต่อ ไอ บี เค ครับเพื่อนๆ เป็นผลดีโดยตรงต่อ ไอ บี เค นะทำให้คะแนนของ ไอ บี เค เนี่ยมีโอกาสที่จะไล่ทันมากขึ้นนะครับ เพราะว่าวันนี้เราไม่ต้องไปคิดอะไรมากเลย เราเชียร์ไฮพาร์ทให้ชนะ จี เอส Caltex สามศูนย์ ได้ยิ่งดี แต่ถ้าแบบว่าไม่ไหวจริงๆ สามหนึ่ง ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ส่วนผลงานของ สอง ทีมที่ผ่านมา ห้า นัดหลังสุดนะครับ จี เอส Caltex ชนะไป สาม แพ้ไป สองไฮพาร์ทครับพวกเขาชนะไป สอง แพ้ไป สาม นะครับ ซึ่งผลงานก็โอเคอกว่าก็ไม่ได้แย่นะ จริงๆไฮพาร์ทพวกเขาชนะ สอง แพ้ สาม เนี่ยอกถือว่าโอเคอยู่เพราะ จี เอส Caltex ก็ชนะแค่ สาม แพ้ สอง เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าทีมไหนจะทำผลงานได้ดีกว่ากันนะครับห้าโมงเย็นเจอกันแน่นอนครับดูไปRapไป by Oaker เดี๋ยวบรรยายสดด้วยนะครับเพื่อนๆเนาะอ่ะวันนี้โอเกอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้สักประมาณเกือบๆจะห้าโมงเรามาร่วมเชียร์โมเมกันนะครับวันนี้เกอร์ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับ